ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่29เมษายนพศ2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับครับกับพ่อๆกันทุกเช้าครับก็มีทั้งงัวเก่างัวใหม่มื้อนี้มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวโคมแม่ลูกแล้วก็ส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทาง ไกลก็200กิโลเมตรก็ส่งนะครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันบ่น่าเจียดก็อย่างที่ผมนำเรียนไปว่า ผมก็ส่งฟรีให้แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียดผมก็ต้องขอค่าน้ำมันจาก FC เพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างครับบ่หมองขายเก่าครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนกาท่าการันตีเลยครับ เดี๋ยวต้นคลิปนี่ผมสิเว้าแบบมองยกท้ายคลิปจังสิว่าแยกเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดเป็น2คลิปคือเก่าครับพี่น้องครับมันยังสิบ่ได้สับสนครับ เอาคม ชุดแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่2แม่ สูง135บวกลบ2นะครับนี่ครับ โครงสร้างดีครับ นี่ครับงัวบ่ได้เถ่าครับพี่น้องครับ แม่มีน้ำมีเรื่องครับ ลูกสาว อายุ4 เดือนบวก5 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวครับ ไปลูกไปยังไป นี่ครับ รีวิวซาๆเห็นชัดๆครับ FC ยังสิบ่ได้สับสน จังสิได้มึงชัดๆครับ แล้วก็ จับคู่กับแม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่2แม่อ่างๆดูหมูแม่ก็135บวกแน่ครับพี่น้องครับนี่ครับลูกตัวที่2ครับ ลูกสาวอายุ4 เดือนเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ โครงสร้างดีครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกมา2 ตัวครับ ลูกสาวตัวอยู่ในคอกนี่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวกับหนังหนาๆเลยครับน้ำเรื่องดีครับ นี่ครับเห็นชัดๆครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับ สำหรับงวด4 ตัวนี่นะครับพี่น้องครับมองขายนะครับ เอาไปในราคา 33,000 บาทครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้าเว้าเลี้ยงแยกครับพี่น้องครับเว้าเลี้ยงแยกเอาไปโคมละ 18,000 บาทครับพี่น้องครับงวดต่อครับพี่น้องครับ ซื้อบ่ได้บอกพานครับถ้ามีหม่องถือก็นี่ก็ดีใจน้ำครับพี่น้องครับกับงวดส่งนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับบริการส่งถึงบ้านเราก็จังเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับ สิยกสิแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับ เมืองขี้เมครับก็นี่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็จังค่อยซื้อได้อครับพี่น้องครับถ้าบ่เห็นดีน้ำกันก็อย่าซื้อไปครับพี่น้องครับ นี่ครับกับงวดส่งนี่ลูกสาวลูกผสมบามันสวยๆทั้งสองโคมนี่ครับพี่น้องครับ ราคายกแค่ 33,000 ราคาแยก 18,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ลางคน บางท่านต้องเข้าใจตามนี้นะครับ ราคายกก็สิได้ถือก็ราคาแยกครับบ่แม่นว่า ไปแยกใส่ กันว่าราคายกคือซ้ำนี่ราคาแยกคือซ้ำนี่บ่ได้ครับพี่น้องครับยกก็ต้องถือลงครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรที่นึงครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาของทางคอกกะเช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีกะจองโทรมาซื้อเด้อครับพี่น้องครับบ่ต้องเช็คเครดิตของทางช่องหรอกครับเพราะว่าทางช่องบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้น กรณีที่ทางคอกเรียกเก็บมัดจำก็คือท่านจองไว้โดนครับพี่น้องครับท่านจองไว้โดน ก็ต้องมีมัดจำครับเพื่อว่าห่อนมือเราท่านบ่เอาถ้าท่านบ่มัดจำไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าตกลงกันว่าไปส่งเลยมือสองมือจังซี่กับพวกผมบ่ได้เก็บมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ ครับก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องครับมีคลิปที่สองนะครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามผลงานของช่องน้อยๆครับนะครับพี่น้องครับที่สร้างสรรค์ผลงานโดยบ่มีคอนเทนต์สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ